สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้คุณก็อยู่กับผม palmmyz Everything is Dinosaur กันอีกเช่นเคยเลยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ ผมจะขอพาคุณผู้ชมทุกคนไปพบกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโบราณอีกหนึ่งชนิด ที่เคยเป็นหนึ่งในสุดยอดนักล่า ในยุคก่อนที่มนุษย์นั้นจะถือกำเนิดขึ้นมา ซึ่งมันน่ะนะครับ ก็มีชื่อว่า Homotherium นั่นเอง Homotherium latidens เป็นชื่อของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกินเนื้อชนิดหนึ่ง มีชีวิตอยู่ในทวีปยูเรเชีย อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ และทวีปแอฟริกา ในสมัยไพลโอซีน ถึงสมัยไพลสโตซีนเมื่อประมาณ 4 ล้านปี ถึง 28,000 ปีก่อน Homotherium ที่โตเต็มที่ มีความสูงจากพื้นดินถึงหัวไหล่ประมาณ 1.1 เมตร หรือ 23.7 ฟุต และมีน้ำหนักประมาณ 190 กิโลกรัม หรือ 420 ปอนด์ ซึ่งมันนั้นมีขนาดตัวพอๆกันกับสิงโตตัวผู้ในปัจจุบันเลย ชื่อของ Homotherium แปลว่าอสูรตัวเดียวกัน ซึ่งถูกตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช 1890 โดยที่ที่มาของชื่อที่ตั้งนั้นยังคงไม่ปรากฏแน่ชัดในบันทึก Homotherium ครับ พวกมันเคยถูกระบุไว้ว่าได้สูญพันธุ์ไปแล้วเมื่อ 1.5 ล้านปีก่อน แต่ทว่าซากดึกดำบรรพ์ล่าสุดที่ถูกค้นพบนั้นถูกกู้มาจากทะเลเหนือในทวีปยูเรเชีย ซึ่งมีอายุเพียง 28,000 ปี นั่นก็แสดงให้นักบรรพชีวินวิทยาเห็นว่าพวกมันก็ยังสามารถดำรงเผ่าพันธุ์มาได้หลายล้านปี ก่อนที่จะสูญพันธุ์ไปจนหมดนั่นเองครับ Homotherium เป็นที่รู้จักในชื่อ Scimitar Toothed Cat หรือแมวเขี้ยวงง ซึ่งมาจากคำว่า Scimitar ที่แปลว่าดาบงงของอาหรับ มันเป็นหนึ่งในสกุลแมวเขี้ยวดาบที่จัดอยู่ในวงย่อยไมเคียรูดอนทิเน่ซึ่งสัตว์ในวงย่อยนี้นะครับมีจุดเด่นเลยคือเขี้ยวส่วน Upper Canines ที่ยาวใหญ่และแข็งโป๊กที่เป็นเอกลักษณ์เด่นของพวกมันเลยก็ว่าได้ ซึ่งสัตว์ในกลุ่มนี้เป็นวงที่ถูกแยกออกมาจากวงหลักอย่างพวกเสือ แมว และแมว ก็มันเป็นวงของแมวนี่ครับ มันคงไม่มีจระเข้มาปนหรอกคุณผู้ชม Homotherium มีลักษณะเด่นคือเขี้ยวบน Upper Canine ที่มีความยาวคล้ายกับมีดดาบ ซึ่งเหมือนกับสัตว์ในตระกูลเดียวกันอย่างเจ้าสไมโลดอน แต่เมื่อนำลักษณะของทั้งสองชนิดมาเปรียบเทียบกันนั้น พบว่าฟันของ Homotherium มีขนาดค่อนข้างสั้น และเล็กกว่าฟันดาบของสไมโลดอน แต่กลับมีส่วนกะโหลกที่มีความยาวกว่า อีกทั้งยังมีความพิเศษอีกอย่างคือ Homotherium มีการพัฒนาส่วน Sagittal Crest ซึ่งจะช่วยกล้ามเนื้อกรามนั้นยึดติดกับกรามล่างได้มากกว่า รวมถึงฟันตัดที่มีขนาดใหญ่กว่าของสไมโลดอนทำให้เมื่อพวกมันประสานขากรรไกรกัน สามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดและฉีกสูงผิดกับฟันกรามของ Homotherium ที่ค่อนข้างอ่อนแอ และไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้ในการสำหรับหักกระดูก นั่นหมายความว่ามันมีการกัดที่แรงและเหมาะกับการฉีกเนื้อมากกว่าสัตว์ตระกูลเดียวกันวิธีการล่าของ Homotherium นั้นคาดกันว่าจะเป็นการกัดแล้วก็กระชากให้เลือดออก แล้วก็ใช้ขนาดอันใหญ่โตของพวกมันช่วยกันตะครุบเหยื่อ ซึ่งอาหารส่วนใหญ่ของพวกมันนั้นก็จะเป็นพวกแมมมอธและไดโนเทเรียมสมัยเก่า เนื่องมาจากลักษณะทางกายภาพของมันนั้นมีความเหมาะสมที่จะล่าสิ่งมีชีวิตจำพวกนี้ ร่างกายของ Homotherium ค่อนข้างที่จะมีการผสมผสานกันของสัตว์ในปัจจุบันหลากหลายชนิด อย่างขาคู่หน้า ที่ค่อนข้างโค้งและยาวเมื่อนำมาเทียบกับสัตว์ตระกูลแมวชนิดอื่นๆแต่ขาหลังของมันกลับสั้นกว่าและมีลักษณะที่คล้ายกับไฮยีน่ารวมถึงหางที่สั้นและกระดูกส่วนกระเบนเหน็บหรือ Cervical Vertebra มีลักษณะคล้ายคลึงกับหมีสีน้ำตาลมันมีช่องเปิดจมูกที่ใหญ่คล้ายกับเสือชีต้าซึ่งคาดกันว่าส่วนนี้นั้นน่าจะเพิ่มปริมาณออกซิเจนในตอนที่พวกมันหายใจเข้าไปทำให้สันนิษฐานกันได้ว่าพวกมันสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วคงที่และนานกว่าสัตว์ในตระกูลเดียวกันด้วยครับ Homotherium มีการพัฒนาสมองที่เกี่ยวกับการควบคุมดวงตาได้ดีกว่าสัตว์ในตระกูลเดียวกันพวกมันมีดวงตาที่ค่อนข้างใหญ่และสามารถบอกเราได้ว่า Homotherium ใช้สายตาที่ดีของมันนั้นในการล่าอาหารเป็นหลักนักบรรพชีวินคาดกันว่า Homotherium อาจจะล่าด้วยกันเป็นกลุ่มและในการล่าแต่ละครั้งพวกมันจะคอยต้อนเหยื่อที่อ่อนแอที่สุดในฝูงแล้วค่อยรุมกัดกระชากร่างกายเหยื่อผู้โชคร้ายทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งพวกมันนั้นเสียเลือดมากและไม่สามารถขยับได้และในจังหวะนั้นเองพวกมันจะรุมทิ้งเหยื่อและกินทั้งๆที่พวกมันนั้นยังไม่ตายนั่นเองซึ่งจากลักษณะของกรามที่ไม่เหมาะต่อการบดกระดูกของ Homotherium พบว่าพวกมันนั้นมักจะไม่กินซากสัตว์ที่ตายมาแล้วเป็นเวลานานเนื่องจากมีปริมาณกระดูกที่มากกว่าเนื้อส่วนไขมันและด้วยเหตุนี้ทำให้พวกมันนั้นต้องคอยล่าอาหารอยู่เป็นประจำซึ่งหนึ่งในหลักฐานการใช้ชีวิตของ Homotherium นั้นคือฟอสซิลที่ถ้ำฟรีเซนฮานในรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีการค้นพบซากแมมมอธวัยเยาว์และวัยรุ่นกว่า 400 ตัวพร้อมกับ Homotherium จำนวนมากมีทั้งรุ่นที่โตเต็มวัยวัยรุ่นไปจนถึงวัยเด็กและจากหลักฐานที่ได้มานะครับก็สามารถบอกเราได้ว่า Homotherium มีพฤติกรรมการล่าเป็นฝูงแบบสิงโตและยังมีการเลี้ยงลูกน้อยด้วยอีกทั้งพวกมันยังคอยหลีกเลี่ยงการถูกแย่งอาหารด้วยการนำไปรุมกันในถ้ำนั่นเอง แล้วก็เรียกได้เลยนะครับว่าสัตว์จำพวก Homotherium นั้นวิวัฒนาการร่างกายมาเพื่อล่าสัตว์ตระกูลช้างโดยเฉพาะเลย Homotherium เริ่มลดจำนวนลงตามการหายไปของช้างและสัตว์ขนาดใหญ่ในช่วงปลายยุคน้ำแข็งเนื่องจากสภาพอากาศที่อุ่นขึ้นค่อยๆลดแหล่งอาศัยของเหยื่อและตามมาด้วยการสูญพันธุ์ของพวกมันในทวีปแอฟริกา Homotherium ทยอยสูญพันธุ์ไปเมื่อ 1.5 ล้านปีก่อนส่วนในยูเรเชียตัวอย่างที่ใหม่ที่สุดที่ถูกค้นพบแสดงให้เราเห็นว่ามันนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ต่อได้จากการล่าสัตว์ขนาดกลางนั่นเองครับ จากการสังเกตอนุกรมวิธานและลักษณะทางกายภาพของ Homotherium แสดงให้เราได้เห็นว่าพวกมันนั้นวิวัฒนาการมาก่อนเสือเขี้ยวดาบสุดโด่งดังอย่างเจ้าสไมโลดอนถึงแม้จะมีช่วงเวลาในการดำเนินชีวิตที่ไล่เลี่ยกันแต่ก็ยังมีจุดที่สังเกตได้ว่า Homotherium นั้นปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีกว่าสไมโลดอนนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you together.